You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. So please don't take my Sunsilk away. You are my Sunsilk, my only Sunsilk.
ที่สุดของการสกัดคุณค่าธรรมชาติจากซันซิลใหม่ที่แก้ไขปัญหาผมของคุณได้ดีกว่าที่เคยซันซิลใหม่สูตรไหนที่เป็นคุณ
You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. So please don't take my Sunsilk away. You are my Sunsilk, my only Sunsilk.
ที่สุดของการสกัดคุณค่าธรรมชาติจากซันซิลใหม่ที่แก้ไขปัญหาผมของคุณได้ดีกว่าที่เคย
Are my Sunsilk.
ซันซิลใหม่สูตรไหนที่เป็นคุณ
You are my Sunsilk, my only Sunsilk.
คุณค่าสาหร่ายดำนูเทรียนจากซันซิลแบล็กชายใหม่ให้ผมกลับดำเงางามกว่าที่เคยซันซิลใหม่
You are my Sunsilk, my only Sunsilk. You make me happy when
คุณค่าน้ำมันมะกอกและโปรตีนไข่จากซันซิล Healthy Soft ใหม่ให้ผมนุ่มสวยกว่าที่เคยซันซิลใหม่
You are my Sunsilk, my only Sunsilk.
คุณค่าซิลนูเทรียนจากซันซิล Silky Straight ใหม่ช่วยให้ผมตรงขึ้นสวยกว่าที่เคยซันซิลใหม่
ฮัลโหล นี่เอกจอยก็ชวนไปโยนบัว
จอย ที่ผมสวยๆดำๆเงาๆอะเหรอ
เอ่อเอกขาแพลงอยู่นะ
ขาแพลงโอ้ย อะไร
ไว้คราวหน้านะจ๊ะ
ด้วยพลังสาหร่ายดำธรรมชาติในซันซิลแบล็กชายใหม่ ให้ผมเรียงตัวสวยดำเงางามขึ้น
ฝ้ายเอกขาหายแล้วเหรอจ๊ะ
ครับ
ซันซิลแบล็กชายใหม่
You won't admit you love me, and so you only tell me.
สักเพลงไหมครับ
Perhaps,
ได้ค่ะ
perhaps.
เมื่อผมเสียเล่นตลกกับคุณ ลอง Double Nutrient ในซันซิลสูตรน้ำมันมะกอกผสมโปรตีนไข่ บำรุงให้ผมสวยสุขภาพดีคูณสองซันซิลสูตรน้ำมันมะกอกผสมโปรตีนไข่
เอ๊ะ ผมใครอ่ะ นี่ด้วย นี่อีก อย่าให้รู้นะ ว่าผมใคร
ถ้าผมยาวอ่อนแอ ใช้ครีมบำรุงผมซันซิลใหม่ สูตรล็อกจินเซ็งจากแชมพู ให้ผมแข็งแรงขึ้นในครั้งแรกที่ใช้
เอ๊ะ กิ๊บใคร
ผมแข็งแรงไม่ขาดง่าย ครีมบำรุงผมซันซิลใหม่
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone.
จะมาไม้ไหนผมก็ยังตรงสวย ด้วยครีมบำรุงผมซันซิล Straight Lock ใหม่ สูตรล็อกให้ผมตรงจากแชมพู ตรงนานยิ่งขึ้น
Loved by you.
จะมาไม้ไหนผมก็ยังตรงสวย ด้วยครีมบำรุงผมซันซิลใหม่ สูตรล็อกให้ผมตรงจากแชมพู ตรงนานยิ่งขึ้น
ลมแรงแค่ไหนก็ไม่มีถอย ด้วยสูตรโยเกิร์ตในซันซิลใหม่ ให้ผมมีน้ำหนักคืนทรงสวย แล้วคุณล่ะใช้ซันซิลโยเกิร์ตหรือยัง อย่ายอมเสียหน้ากับผมค้างเติ่งไร้น้ำหนัก ลองซันซิลสูตรใหม่ผสมโยเกิร์ตที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้เส้นผม ยิ่งมีน้ำหนักยิ่งทิ้งตัวสวย ซันซิลสูตรใหม่ผสมโยเกิร์ต พบคุณค่าใหม่ที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้ผมสวย
โยเกิร์ตขวดเนี้ยไม่ต้องแช่
ซันซิลสูตรใหม่ผสมโยเกิร์ต
หกซองสิบสองบาทน้อง
ซื้อซันซิลให้พี่หกซองนะ แล้วซันซิลของพี่ล่ะ
ก็มันได้เท่า หก ซองในราคา สิบ บาท ซันซิลใหม่ซองจัมโบ้ สิบ บาท ฉลาดคุ้ม
จะยาวทันไหมเนี่ย เฮ้อไม่น่าไปตัดเลย
อยากผมยาวแต่รอไม่ไหวซันซิล Extra Long ใหม่ ผสมจินเซ็งเพิ่ม soya protein จากนมถั่วเหลือง ให้ผมแข็งแรง ดูยาวสวยเร็วขึ้น
อุ๊ย กลับมาแล้วเหรอ
ผมผมคุณ
ผมดูยาวสวยเร็วขึ้น ใหม่ซันซิลเพิ่ม soya protein
នោះអ្នកគ្រូលេងជីសេលេងបានទេចាស់បានមិនចាំបាច់ខ្លាចទេប្រើ Sunsilk Extra Strong ផ្សំពីសារជាតិមើមជិនសិននិងប្រូតេអ៊ីនសណ្តែកសៀងជួយថែបំប៉ននិងព្យាបាលសក់ខូចធ្វើឲ្យសក់ផុយទៅជារឹងមាំជាងមុនរហូតដល់ដប់មួយដង Sunsilk Extra Strong មានជាកញ្ចប់តូចថ្មីតម្លៃមួយរយរៀល
You are my sunsilk, my only
សារជាតិសារាយសមុទ្រពីធម្មជាតិនៅក្នុងគ្រាប់សាប៊ូកក់សក់ Sunsilk Black Shine ថ្មីធ្វើឲ្យសក់ភ្លឺរលើបរលោងជាងពេលណាណាទាំងអស់តើ Sunsilk ថ្មីណាមួយត្រូវនឹងសក់របស់អ្នក
Sunsilk ជូនរង្វាន់នូវចំណុះច្រើនជាងមុនប្រញាប់ឡើង
จ้างานเนี้ยฉันต้องเกิด
ฮะ
ขอทรีทเมนต์แบบเดิมไง คืนนี้เจอกัน
ปฏิวัติทุกครีมนวดผมด้วยคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครีมบำรุงผมซันซิลใหม่ให้ผมสวยราวกับทำทรีทเมนต์ทุกวัน
นี่เราใช้ทรีทเมนต์แบบเดียวกันใช่ไหมถ้าพูดไม่จริงขอให้
ใหม่ครีมบำรุงผมซันซิล Daily Treatment
จ้างานเนี้ยฉันต้องเกิดขอทรีทเมนต์แบบเดิมไง คืนนี้เจอกัน
ปฏิวัติทุกครีมนวดผมด้วยคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครีมบำรุงผมซันซิลใหม่ให้ผมสวยราวกับทำทรีทเมนต์ทุกวัน
นี่เราใช้ทรีทเมนต์แบบเดียวกันใช่ไหมถ้าพูดไม่จริงขอให้
ใหม่ครีมบำรุงผมซันซิล Daily Treatment
เอ๊ะเมลใครนะ ทำดีไหมนะ
อยากสวยแบบผมไม่เสีย ลองคุณค่าโคลนน้ำผึ้งในครีมบำรุงผมซันซิล Daily Treatment ผมสวยได้ไม่กลัวเสีย สวยราวกับทำทรีทเมนต์ทุกวัน ซันซิลสูตรโคลนน้ำผึ้งทรีทเมนต์
อืม มาดื่มชาเหรอ
ชาน่ะใช่ แต่ไม่ใช่ให้ดื่ม
สระเท่านั้นถึงจะรู้ว่าสุดยอดใบชาขาวในซันซิลเอ็กซ์ตร้าไมล์ใหม่ ให้ผมสระบ่อย นุ่มพริ้วเบาสบายทุกวันซันซิลเอ็กซ์ตร้าไมล์ชาขาว
กำลังหาเล่มนี้อยู่พอดีครับ
เมื่อผมสวยเล่นไม่ตรงไปตรงมา ลองซันซิล Silky Straight ใหม่ อุดมด้วย silk protein nutrient ครั้งแรกที่ให้ผมตรงเรียบจากรากจดปลาย
ตรงใจผมเลยครับ
ซันซิล Silky Straight ใหม่
โห แนวสุดๆ อย่างนี้ต้องไปเซ็นเตอร์พอยต์
แหมวันเนี้ยป้าแรงๆอะเยอะนะ
เพราะเธอแหละผมแห้ง เธอแหละผมลีบ
เธอแหละผมด้าน
แห้งลีบ
ทั้งสามนั่นแหละสัญญาณผมแก่
ลีบ
ใช้ซันซิลสูตรย้อนวัยผม สามสิบ ให้กลับสาว
สวัสดีน้องสาว
ซันซิลสูตรย้อนวัย
แหมวันเนี้ยป้าแรงๆอะเยอะนะ
เพราะเธอแหละผมแห้ง เธอแหละผมลีบ
ทั้งสามนั่นแหละสัญญาณผมแก่ ใช้ซันซิลสูตรย้อนวัยผม สามสิบ ให้กลับสาว ซันซิลสูตรย้อนวัย
เดือนหน้ามีงานคืนสู่เหย้านะ
ฮะ ต้องเจอรุ่นน้องที่โรงเรียนนั่นสิ ยกหน้าก่อนดีกว่า
โอ้ยยกเวทด้วยอ่ะ
ยกหน้ายกหน้า แล้วผมฉันล่ะ สภาพอย่างนี้จะทำยังไง
ผมแก่ทำยังไงก็ไม่เกิด ต้องนูเทรียนจากธัญพืชในซันซิลใหม่ สูตรย้อนวัยผม สามสิบ ช่วยให้ผมหนานุ่มดูเงางาม
น้องๆรุ่นไหนจ๊ะ
รุ่นแรกจันหนู
ซันซิลใหม่ สูตรย้อนวัยผม สามสิบ
เดือนหน้ามีงานคืนสู่เหย้านะ แล้วผมฉันล่ะจะทำยังไง
ซันซิลใหม่สูตรย้อนวัยผม สามสิบ ช่วยให้ผมหนานุ่มดูเงางาม
น้องๆรุ่นไหนจ๊ะ
รุ่นแรกจันหนู
ซันซิลใหม่สูตรย้อนวัยผม สามสิบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สามสิบไม่ต้องเศร้ากับผมแก่ตามวัย ใหม่ซันซิลสูตรย้อนวัยผมสาม
เฮ้ยโจ พวกเด็กที่ไหนมาฮะ
เฮ้ย ได้เด็กใหม่ลิงป้าลิงนะ
ใครก็เข้าใจผิดเพราะสีสัญญาณผมสาว หนา นุ่ม เงางาม มีชีวิตชีวา ด้วยซันซิลสูตรย้อนวัยที่ให้อาหารผมจากธัญพืช ช่วยฟื้นสัญญาณผมสาวทั้งสี่
ยายป้านั่นไปไหนแล้วอะยายป้าอะไรนะ ป้า ป้า
ปิ๊งครับ
ซันซิลสูตรย้อนวัย
โจ พวกเด็กที่ไหนมาฮะ
ใครก็เข้าใจผิดเพราะสีสัญญาณผมสาว หนา นุ่ม เงางาม มีชีวิตชีวา
ยายป้านั่นไปไหนแล้วอะยาย
ปิ๊งครับ
ซันซิลสูตรย้อนวัย ฟื้นสีสัญญาณผมสาว
Happy birthday จ้าสามสิบแล้วนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ สามสิบขึ้นไป เชิญได้ทุกคน มากรี๊ดกับคอนเสิร์ตย้อนฮิตในปาร์ตี้สวยย้อนวัย โทร หนึ่งสี่สอง เรียกซันซิลถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ เก็บผมนุ่มเตรียมให้หนุ่มฮอตจับ ในงานล้านตาดูไม่เท่าร้อยมือคลำ ครั้งแรกกับการค้นหาสาวผมนุ่มที่สุด ตัดสินเองกับมือ ห้าสิบ หนุ่มฮอตนำโดยณัฐวุฒิสกิดใจ ท้าสัมผัสนุ่มกับซันซิลใหม่ โทร หนึ่งสี่สอง เรียกซันซิล คันคันเป็นลิงอย่างเงี้ย โทร หนึ่งสี่สอง เรียกซันซิล รับฟรีซันซิลใหม่ สูตรแตงกวาและวิตามินอ ี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
จะชอบฉันกันไหมอ่ะ อุ๊ยแย่จังคันหัวอีกแล้วอ่ะ
เข้ามาสิ
ห้ามเกาชนะยิ้มไว้ทำตัวปกติ ลิงได้การละ โอ้ย
ใหม่ซันซิล Double Care มีสารสกัดจากแตงกวาและวิตามิน E Complex ดูแลหนังศีรษะ บำรุงให้ผมนุ่มสวย หนังศีรษะสุขภาพดีผมนุ่มสวย ใหม่ซันซิล Double Care
ฮ่าปีใหม่แห้วอีกแน่เลย นี่ฉันพลาดตรงไหนนะ
นี่ไง
ทุกข์ของเพื่อน คือทุกข์ของเรา แฟนของเพื่อน ก็คือแฟนของเพื่อน
ไม่ว่าเทศกาลไหนทุกสูตรของซันซิลพร้อมให้เพื่อนได้ร่วมแบ่งสรรปันสวยกันวันนี้ เตรียมซัดตั้งแต่แรกทุกเช้าก็ไม่มีปัญหา ใหม่ซันซิล Lift On Moisturizer บำรุง ให้ผมจัดทรงสวย เช้ายันค่ำ ใหม่ซันซิล Lift On Moisturizer ให้ผมคุณอยู่ทรงสวยอย่างเป็นธรรมชาติตลอดวัน ที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะ
You got to give it to me.
Some leave-ons we can mention can leave a heavy build-up. Unlike Sunsilk Leave-On Moisturizer that keeps your hair light and manageable all day long.
Because hair can be so unpredictable, Sunsilk Leave-On Moisturizer is designed to keep hair light and manageable all day long.
จะทันเจอพี่ต้นก่อนพระอาทิตย์ตกไหมนะ
เตรียมซะ ตั้งแต่เช้า ซันซิลครีมบำรุงแบบไม่ต้องล้างออก แค่สองบาท ผมก็สวยอยู่ทรง เช้ายันค่ำ เมื่อสารอาหารธรรมชาติ ผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ ไบโอเมจิคอลใหม่จากซันซิลบำรุงลึกตรงจุด ประกายมหัศจรรย์ของสุขภาพผม ลองไบโอเมจิคอลใหม่จากซันซิล
ผมว่าเราคงไปกันไม่ได้
ฮะ ฉันต้องเปลี่ยนแปลง
ไปกันไม่ได้ ไปกันไม่ได้
เขามาขอคืนดี ฮะจะกล้าเปลี่ยนทรงอีกเหรอ
ด้วยเทคโนโลยีไบโอเมจิคอลจากซันซิลทรมานผมมาขนาดไหนก็สวยได้ถ้าสุขภาพดี
ผมว่าเรา
เราคงไปกันไม่ได้
ผมสุขภาพดี ผมสั่งได้ชีวิตสั่งได้ ลองซันซิลใหม่ บทพิสูจน์สุขภาพผม จะกี่รอยขูด มัด รัด เกล้า ผมก็ยังเงาสวย ไร้รอยกังวลซันซิลไบโอเมจิคอลใหม่ ประกายมหัศจรรย์ของสุขภาพผม
อะไรนะซันซิลใหม่
สูตรใหม่ขนาดใหม่ เพียง สามสิบเก้า บาท สะดวกกว่า เพื่อผมทุกแบบสวยสุขภาพดี เป็นธรรมชาติก่อนใคร วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ จะยืด ดัด กัดสี จนผมเสียมาขนาดไหน ลองซันซิลชุดฟื้นฟูผมแห้งเสียใหม่ ที่ช่วยซ่อมแซมพร้อมช่วยปกป้องให้ผมเหมือนใหม่ทุกวัน ใหม่ซันซิลชุดฟื้นฟูผมแห้งเสีย
พอเปลี่ยนทรงฉันก็ดูเปลี่ยนไป โอ้แต่ผมก็เสียไปด้วย
อีกสามวันเจอกันที่งานนะ
สามวัน ผมแห้งเสียอย่างนี้เนี่ยนะ
ซันซิลทรีทเมนต์ใหม่ด้วยน้ำมันมะกอกเซรั่มมากกว่า สาม เท่า ช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสียให้กลับสวยเงางามใน สาม วัน
เชิญพบตัวจริงของหนึ่งสาวหนึ่งร้อยทรงสวย
ช่วยซ่อมแซมพร้อมช่วยปกป้อง ใหม่ซันซิลชุดฟื้นฟูผมแห้งเสีย ฮะ ปาร์ตี้กลางแจ้งเหรอ
นี่แฟนผมครับ
ลมแรงอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่แน่ ฮ่าขอให้ผมหายชี้ฟูทีเถอะ ซันซิลไบโอเมจิคอลสูตรโยเกิร์ตใหม่ เทคโนโลยีธรรมชาติอัจฉริยะ บำรุงให้ผมมีน้ำหนักจากโคนจดปลาย
ผมสวยนะ มีตัวช่วยดี
ซันซิลประกายมหัศจรรย์ของสุขภาพ
นี่คุณ
สวยจัง
พบอานุภาพของอาหารผมจากธรรมชาติ ในครีมบำรุงผมซันซิลใหม่ ให้ผมสวยจริงครบ ห้า สัมผัส
ของคุณค่ะ
ชนนี้ก็ได้นะครับ
ผมสวย ห้า สัมผัส อานุภาพเกินคาด ครีมบำรุงผมซันซิลใหม่ วันนี้ผมสวย ห้า สัมผัสได้ในราคาน่าสัมผัส
นี่คุณ
สวยจัง
ของคุณค่ะ
ชนนี้ก็ได้นะครับ
ด้วยอาหารผมจากธรรมชาติในครีมบำรุงผมซันซิลให้ผมสวยจริงครบ ห้า สัมผัส กับขนาด แปดสิบ มิลลิลิตร แค่ ยี่สิบ บาท
แก๊งไหนประสาทสัมผัสดีแบบพวกเรา
อย่างพี่พิมมานะ ตาเป็นสับปะรด
หวานอะจมูกมด
จริงเหรอ
อะไรหวาน แก้วนี่นะคะ เก่งเรื่องสัมผัส ถ้าแน่จริง tag team กันมา ท้า Girl Gang แข่ง ห้า สัมผัส อยากเป็น Girl Gang เงินล้าน โทรด่วน หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียกซันซิล
ผู้หญิงเนี่ยชอบนักเรื่องมีความลับ อย่างเจนไง ชอบแวะไปแต่งหน้าที่ห้างก่อนไปเที่ยว จูนก็มักจะเลือกแต่ของที่ตัวเองชอบให้แฟน ส่วนฉัน เพื่อนชอบคิดว่าผมสวยมาตั้งแต่เกิด แต่ใครจะรู้เคล็ดลับของฉันนี่ไง ซันซิล Leave-On ใหม่ แค่บิดแล้วเท ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยเทคโนโลยี Flexi Hold ผมอยู่ทรงเป็นธรรมชาติ สวยตลอดวัน นวัตกรรมใหม่สำหรับผมทุกแบบซันซิล Leave-On ใหม่
ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ถ้าอยากมีผมเรียบสวยอยู่ทรงเป็นธรรมชาติ แค่ใช้ Sunsilk Leave On บิดแล้วเท ไม่เหนียวเหนอะหนะเพื่อผมเรียบสวยอยู่ทรงเป็นธรรมชาติ Sunsilk Leave On สูตร Wetty and Smooth
ผมเธอดูสวยจัง
ลองมาจับดูสิ จะรู้ว่าแห้งมากเลยอะ ต้องไม่ให้เขาจับได้เด็ดขาด
ยอมทำทุกอย่างเพราะไม่อยากให้ใครจับได้ว่าผมแห้ง ลองโปรตีนไข่และครีมนูเทรียน ในซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ที่ผู้หญิงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าผมนุ่มลื่นขึ้นหลังสระ จนใครก็อยากสัมผัส ซันซิลแชมพูคู่ครีมบำรุงสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ถ้าไม่อยากให้ใครจับได้ว่าผมแห้ง ลองซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ที่ผู้หญิงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าผมนุ่มลื่นขึ้นหลังสระ ซันซิลแชมพูคู่ครีมบำรุงสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย
ถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วนะ
นุ่มจัง ทำได้ไงอ่ะ
แค่ทุกครั้งหลังสระ
ขอน้องเสื้อเหลืองคนเดียวได้ไหมครับ
หนุ่มกรุงเทพทำได้ไงอ่ะ
ก็แค่ทุกครั้งหลังสระ
ทุกครั้งหลังสระนวดด้วยครีมบำรุงผมซันซิลให้ผมนุ่มลื่น วันนี้หลอดเปล่าสองหลอดเล็กแลกฟรีแชมพูซันซิลถึง แปด กันยายนนี้ เกิดมาใจแกร่งสักอย่าง เจออะไรก็ไม่ถอย แต่เรื่องผมขาดหลุดร่วงเนี่ย คงต้องหาตัวช่วยแล้ว ใหม่ซันซิลชุดลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างเห็นได้ชัดในหนึ่งสัปดาห์ ผมแข็งแรง แกร่งเท่ากับใจคุณ ใหม่ซันซิลชุดลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม มลพิษประจำวันทำลายเส้นผม ให้เกราะคุ้มกันด้วยครีมบำรุงผมซันซิล เพราะผมที่ขาดการบำรุงไม่อาจรับมือมลพิษได้ ผมจึงแห้งหยาบใช้ครีมบำรุงผมซันซิลบำรุงและปกป้องผมจากมลพิษให้ผมนุ่มสลวย ครีมบำรุงผมซันซิล ขั้นตอนที่ขาดไม่ได้ทุกครั้งหลังสระ
เพราะผมที่ขาดการบำรุงไม่อาจรับมือมลพิษได้ ผมจึงแห้งหยาบ ครั้งหลังสระใช้ครีม
มลพิษประจำวันทำลายเส้นผมทำให้ผมแห้งหยาบ ให้เกราะคุ้มกันด้วยครีมบำรุงผมซันซิลทุกครั้งหลังสระใช้ครีมบำรุงผมซันซิลปกป้องผมจากมลพิษ ให้ผมนุ่มสลวย ครีมบำรุงผมซันซิล ใหม่ซันซิล Color Shine System แชมพูครีมบำรุงผม Leave On เพิ่มประกายเจิดจ้าให้ผมทำสี ใหม่ซันซิล Color Shine System ให้ผมทำสียิ่งเจิดจ้า ใหม่ Sunsilk Color Shine System เพิ่มประกายสว่างให้ผมทำสีเจิดจ้า โดดเด่นเหนือใคร กล้าที่จะเจิดจ้า ใหม่ Sunsilk Color Shine System ใหม่ Sunsilk Color Shine System เพิ่มประกายเจิดจ้าให้ผมทำสี กล้าที่จะเจิดจ้า ใหม่ Sunsilk Color Shine System
สายแล้วอะ รถโดนล็อกล้อ ตุ๊กตุ๊ก
ทางลัดเลยนะ
ลุยกันเลย สนุกกับเรื่องที่กำหนดไม่ได้ ด้วยผมที่กำหนดได้ซันซิลโยเกิร์ตเพิ่มคุณค่าโยเกิร์ต essence สองเท่า ให้ผมมีน้ำหนักแม้ส่วนที่ชี้ฟูก็คืนทรงสวย
อีกรอบไหม
ซันซิลโยเกิร์ตผมมีน้ำหนักกำหนดได้
กำหนดได้เป็นไงนั่นเหรอ
ซันซิลโยเกิร์ตให้ผมมีน้ำหนัก แม้ส่วนที่ชี้ฟูก็คืนทรงสวย
อีกรอบไหม
ซันซิลโยเกิร์ตผมมีน้ำหนักกำหนดได้